สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับผมคอยใหม่นะครับ O2 เซ็นเซอร์ใหม่นะครับวาล์วน้ำใหม่นะครับ สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านนะครับวันนี้กลับมาพบกับ FC ทุกท่านอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น AVEO คันเดิมนะครับที่ขายอยู่ 90,000 กว่าบาทครับไปแล้วนะครับวันนี้นะฮะจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนนะครับราคาเดียวกันนะครับ 86,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะฮะตัวที่มีจอ Android นะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบ 15 นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนไอ้ตัวนี้ไปแล้วตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ O2 เซ็นเซอร์เองนะอ่ะโอเค 86,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าดาวเท่าไหร่แล้วก็ ผ่อนประมาณเท่าไหร่ประมาณนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่าให้ช้า ครับผมครับ คันนี้นะครับก็เป็น AVEO นะครับสีบอลเทานะครับคันนี้เนี่ยทำทุกอย่างพร้อมใช้แล้วนะครับทั้งไทมิ่งนะครับอะไรต่างๆนะครับต้องบอกว่าคันนี้ ขับโคตรดีนะครับแล้วก็เดินทางไกลได้เยี่ยมมากๆแอร์เย็นมากด้วยนะครับเปลี่ยนทั้งออกซิเจนเซนเซอร์เอ่ยนะครับทั้ง ไอตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรนะที่มันชดเชื้อเดินเบานะครับ ทำไปทุกอย่างแล้วนะครับก็ตอนนี้จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับจากคราวที่แล้วรู้สึกว่าจะ 90,000 กว่าบาทนะตอนนี้น่ะจะขายแค่ 86,000 นะครับตอนนี้จัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับคันนี้ยอดจัดจะอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะครับ 86,000 ก็ดาวประมาณ 40,000 นิดๆนะครับนะก็ผ่อนสบายๆครับ1,000 กว่าบาทหรือว่าจะ 2,000 กว่าบาทก็ได้ก็ผ่อนน้อยปีหน่อยนะครับ อ่ะโอเคเนาะประมาณนี้สีสันภายนอกโดยรวมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไม่ลงลึกแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วรีวิวไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู กันที่สีสันแบบลึกๆกันโอเคครับก็เดี๋ยวจะมาแวะให้ดูสีนิดนึงนะครับสีเนี่ยจะมีตรงแก้มหน้าขวานะจะมีรอยแบนขนนิดนึงนะฮะแต่ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ก็ขายแค่ 86,000 นะครับรถนี่พร้อมมากๆเลยนะฮะ ก็เอาจุดหลักใหญ่ใจความแล้วกันนะตรงจุดนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว โอเคจะมีรอยขีดอยู่ที่แก้มหน้านะครับ ฝั่งขวานะฮะ อ่ะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวการปัดน้ำฝนก็จะเปลี่ยนใหม่ให้1คู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องกันดีกว่าป่ะเอาละครับเปิดฝาโปร่งออกมานะฮะก็รถคันนี้สภาพดีมากนะครับสมบูรณ์มากดูนี่แอร์นี่เพิ่งสตาร์ทมาเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะดูท่อนะครับจับนี่แสบมือเลยท่อเย็นเจี๊ยบนะครับแล้วก็วาล์วน้ำวาล์วเนิ้มอะไรทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะฮะโอ้โหรถสมบูรณ์มากจริงๆนะครับ รถเนี่ยไม่เคยชนหนักนะครับ คันนี้นี่มีจอ Android ลำโพง JBL ด้วยนะฮะนี่แบตเบิร์ดก็ยังไฟเฟยเต็มเต็มปึกเต็มปึกแดงนะครับแล้วก็ตัวออกซิเจนเซอร์นะครับที่คราวที่แล้วรีวิวไปว่ายังไม่เปลี่ยนนี่ของมาแล้วเปลี่ยนไปแล้วนะฮะปลั๊กเปิกทุกอย่างสมบูรณ์คอยก็เพิ่งเปลี่ยนไปด้วยนะครับโอ้โหทำไปเยอะจริงๆนะฮะก็ 86,000 บาทนะครับรถเดินทางไกลได้นะครับแอร์เย็นนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยคือรถ AVEO เนี่ยถ้าทำดีๆนะรถไฟเฟยสมบูรณ์อ่ะมันประหยัดนะแบบวิ่งลอยตัวแต่ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะนะครับมันอาจจะกินน้ำมันกว่าพวกรุ่นอื่นนิดนึงนะฮะแต่ถ้าแลกกันกับการขับขี่ที่นิ่งแล้วก็ช่วงล่างที่แน่นเนี่ยต้องบอกว่า AVEO นี่กินขาดเลยนะครับในรถไซส์ S นะครับไซส์เล็กนะฮะห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ภายในกัน ครับภายในนะครับภายในเนี่ยแผงประตูเดิมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ล็อกทั้งหมด4บานนะครับ นะ ก็ เบาะเบอร์เนี่ยสวยงามเลยนะครับนี่คันนี้ผมเอาพรมออกมาซักนะครับ นะฮะกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวจอเนี่ยเป็นจอ Android นะครับลำโพงเนี่ยฝังลำโพงเข้าไปนะครับเป็น JBL นะฮะ ซื้อจากอมรนะครับตัวนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับตัว หุ้มเบรกมือนะครับตรงกลางนี้นั้นก็จะมีที่วางแก้วนะครับแล้วก็จะมีที่ใส่เหรียญนะครับมีตัวปิดตรงนี้มีอยู่ครบเลยนะครับแอร์เย็นด้วยนะฮะ แล้วก็เก๊ใส่ของก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้สามารถใส่ดู USB ได้นะครับแล้วก็ใส่เสียบสาย HDMI ได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่าจอตัวนี้เป็น7นิ้วเนาะ นะโอเคสำหรับไฟเพดานก็มีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว บอกระยะถอยนะครับในการถอยคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ให้ไปเลยนะฮะที่วางโทรศัพท์นะครับเอาไว้ดู GPS ในยามขับรถนะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันแป๊บนึง นะครับ เอาละครับเลขไมล์นะครับคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 238,000 นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง สตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตือนไม่คาดเข็มขัดนะครับเสียงก็จะอ้อยอ้อยอ้อยนะฮะ เป็นแทบทุกคันนะครับอ่ะโอเคเนาะสตาร์ทเครื่องไฟเฟยไม่มีโชว์เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ภายในด้านหลังกันนะครับผม ลืมบอกไปนะครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะฮะ กุญแจเนี่ยเป็นแบบรีโมทนะครับ เดี๋ยวจะล็อกนะครับ ล็อกแล้วนะครับปลดล็อกครับอ่ะโอเคนะครับ ตัวเบาะหลังเนี่ยก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยนะฮะลายของเบาะเนี่ยยังชัดเจนนะครับ ก็ตัวพรมเนี่ยจะเป็นพรมลายตารางนะครับตรงนี้ทำใหม่นะฮะประมาณชุดนี้น่าจะ1,100นะตัวพรมเนี่ยหนาดีนะครับ หนาดีนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็จะมีคราบอยู่บ้างนะครับมันจะไม่ออกนะฮะตรงนี้ด้วยได้เอาเบาะเบอร์อะไรมาซักเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะฮะแต่รถไม่เคยชนหนักนะครับสังเกตจากวงกบประตูนะฮะ คือถ้าวงกบอะไรพวกนี้มีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยโอ้โหรับรองได้เลยโดนข้างแน่นอนนะฮะต้องถอยเลยนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนล้อแม็กนะครับก็เป็นขอบ15นะครับ CE นะครับนี่ยางดีสโตนนะครับยางปี20นะครับนี่โอ้โหดอกพึบดอกพึบ แล้วก็ดอกเนี่ยไม่แตกตัวยางไม่แตกลายงาด้วยนะครับ โอ้โห นะฮะใช้น้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในฝากระโปรงท้ายกันครับ ครับผมครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ฝาท้ายนี้ก็เดิมเลยนะฮะ ร่องน้ำนะฮะในจุดต่างๆนะครับ โอ้โหน็อตนี่ไม่ขยับ นะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพดีนะครับ คือเก็บ จนผมเอาไว้ใช้อยู่พักหนึ่งนะฮะต้องบอกว่า มันใช้ดีจริงๆครับ ตอนนี้นกเนิกเริ่มขี้ใส่แล้วนะฮะจอดนานไปหน่อยนะครับ แต่ว่าสตาร์ทก็ยังชึ่งเดียวติดนะครับยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็มีหมดนะฮะ ตัวแม่แรงกระปุกนะครับ แล้วก็ตัวที่ถอดน็อตล้อนะฮะแล้วก็รถไม่เคยชนหนักด้วย นะครับ จุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะ86,000 บาทนะครับสำหรับซื้อสดนะครับ ก็ ลดได้นิดหน่อยนะครับ ส่งได้ด้วยนะครับ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องบอกว่าการตีเลยครับ รับประกันเครื่องให้เลยนะฮะอ่ะโอเคครับ ไปสรุปกันครับผมมาสรุปกันนะครับสำหรับ AVEO ปี 2007 คันนี้นะครับ เครื่อง 1.4 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 86,000 บาทนะครับ แล้วก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์นะฮะ ดาวน์อยู่ประมาณ 42,000นะครับ ผ่อนพันกว่าบาทนะครับ ต้องบอกว่าพันกว่าบาทเนี่ยประมาณ 3 ปีอะนะฮะ เพราะว่าผ่อนถูกมากเลยนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ประมาณตกปีละประมาณ 6-7 พันมั้งประมาณนี้นะครับ คือถ้าเรายิ่งผ่อนน้อยผ่อนนานเนี่ยดอกจะโดนแน่นอนเยอะมันต้องแลกกันนะครับ แต่ว่าเชื่อเลยครับไม่ค่อยมีใครเลือกผ่อนพันกว่าบาทหรอกนะครับ เพราะว่าคือกำลังคนเรามันผ่อน2กว่าบาทก็ได้อะนะฮะ ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก 2,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ก็ดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับ 0854418189 นะครับ นี่คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบนะครับ ใครหารถนะครับ เอาไว้ให้ลูกเต้าหรือว่าแม่บ้านนะครับ ใช้ไปจ่ายตลาดนะครับ แล้วก็ขับไปมหาลัยไปเรียนนะครับ คันนี้เนี่ย80,000 กว่าบาทนะครับ ได้รถปี 2,000 ปลายๆไปใช้นะครับ แล้วก็มีทั้งออปชั่นเสริมเข้ามานะครับ เป็นพวกจอ Android นะครับ เพราะชุดจอเนี่ย แล้วก็พวกลำโพงเนี่ยก็ประมาณ 8-9 พันแล้วนะครับ เพราะว่าจอมันอยู่ประมาณ 3,000 นะครับ บวกหน้ากากบวกติดตั้งด้วยอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ JBL เนี่ยผมอยากจะซื้ออยู่ผมเองยังไม่ซื้อเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะ save ไปก่อนเนาะนะฮะ 0854418189 นะครับ Chevrolet AVEO สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ แล้วก็ภาษี 66 ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ช่วยอุดหนุน BigChorn ด้วยนะครับผมนะ วันนี้ลาไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ